นี่เพื่อนๆหลังนี้ก็สวยนะคะ ออกแบบสวยมากเลยอ่ะ หลังนี้ก็สวย สวยทุกหลังเลย สวยทุกหลังเลยไหมพี่เกิ้ล แต่หลังของเราอยู่ไหนก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะเด็กๆ ยิ้ม วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูบ้านน็อคดาวน์สมเด็จโมเดิร์นโฮมที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันพาพี่เกิ้ลพาแม่เข้าไปดูข้างในดีกว่า ว่าข้างในมีบ้านสวยๆให้เราดูหรือเปล่านะจ๊ะ เข้าไปดูเลยภายในของสมเด็จโมเดิร์นโฮมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วครอบครัว 3G สั่งบ้านกับที่นี่เอาไว้ ถ้าเคยเห็นใน Facebook ของคุณแม่นะคะ ก็อีก 2 ปีถึงจะได้บ้าน แต่วันนี้เรามาดูว่าสมเด็จโมเดิร์นโฮมมีจริงๆ แล้วก็ เขาออกแบบบ้านสวยมากเลยนะคะที่เนี่ย คือตัดสินใจจองเลย 200,000 บาท แต่รอบ้านอีกพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหลังนี้กันดีกว่า ไปดูด้านในกันนะคะ ที่ภายในนะคะ ขออนุญาตชมบ้านหน่อยนะคะ วันนี้คุณเบียร์ติดเขียนแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เขาก็ให้เราเข้าชมได้ ตามใจชอบเลยนะคะ อุ้ยห้องน้ำสวยอะ ห้องน้ำสวยไหมลูก
มีที่วางของสบายเลย
เออมีห้องน้ำสวยอะ ห้องน้ำใหญ่อะ อุ้ยดูห้องน้ำนี่ นี่โอ้โห มีปานกระทุ้ง
แล้วก็ลงไปได้ยัง
ล้างจานให้ นี่ โอ้สวยอะ
โอ้โห
โอ้ยดูภายในสิคะ
ช่างนั่งเยอะว่ะ
สวยจริงๆเลยอะไรนะคะ
ช่างเยอะมากเลย
400 กว่าคน
เนาะ
ใช่แล้วจ้า
แล้วนี่ใช้ได้โต๊ะอย่างนี้เลยเหรอตั้งเสร็จแล้ว
อะไรเงี้ย
นี่
เนี่ยประตูเปิดออกนอกอันหนึ่ง
อันนี้ออกข้างนอกเหรอ
ตู้อันหนึ่งออกนอก
ดูหลังบ้านให้ออกได้ด้วย นี่เพื่อนๆหลังนี้ก็สวยนะคะ ออกแบบสวยมากเลยอ่ะ ใช่ไหมคะพี่เกิ้ล อันนี้ทำลักษณะเหมือนแนวยาว
ห้องน้ำอยู่ตรงกลาง
เออห้องน้ำก็สวย โอ้
ว้าว
สวยทุกหลังเลยอ่ะพี่เกิ้ล อันนี้ห้องน้ำก็สวยนะคะเนี่ย นี่ ที่อาบน้ำ
มีแกะอยู่ในบ้านด้วย
แย กระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้ง โอ้ยสวยนี่เป็นอีกห้องหนึ่งอันนี้เขาน่าจะสั่ง เป็นแบบที่เปิดเป็นตู้กระจก
เฮ้ยนี่มันแขวนเสื้อผ้าได้เหรอ
ทำไมก็แขวนนี้พอดีตัวหนูว่า
มันมืด
นี่สวยจังเลย
มันมืด
หลังนี้ก็สวย สวยทุกหลังเลย สวยทุกหลังเลยไหมพี่เกิ้ล แต่หลังของเราอยู่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยหนูสั่งระเบียงใหญ่ประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยระเบียงประมาณอย่างนี้เลย6x3 อันนี้น่าจะเป็นบ้านไซส์ XL เนี่ย
มันชันมาก
ก็เข้าไปดูข้างในกันนะคะ เตียง แล้วก็นี่ปลั๊กไฟรอผัวนะคะ <laughs> อันนี้ห้องนอนขนาด 3x3 นะคะ ปึ๊บ อันนี้สวยอ่ะ สีขาว
ไม่มาแม่ค่ะ
นี่สวยไหม นี่อ่าง อุ๊ย ห้องน้ำนี้ก็สวย
แม่ครับ
โอ้สวยไปหมดเลย ทุกอย่างค่ะ นี่คนงานก็ทำงานกันนะคะ ดูหลังนี้กันนะคะ หลังนี้เล็กๆ น่ารักกระทัดรัด ขึ้นได้หรือเปล่าเอ่ย ฮึบ นี่โอ้โต๊ะมานั่งลายสวยมากเลย นี่ แล้วก็มี
แม่ไม่ถอดรองเท้าเลยเหรอ
ไม่เป็นไร นี่มีดาดฟ้าด้วย เราขึ้นไปดูดาดฟ้ากันดีกว่า
อุ้ยโหในขึ้นยากอ่ะ
อุ้ย ดาดฟ้าดีว่ะ
Wow.
โอ้นี่คนงานกำลังทำชุบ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  โอ้ยพี่ก้อนไหนลองนั่งดิ มันก็ดีนะ ดีไหมพี่แกดดีไหมพี่แกตเตอร์
แม่ แม่หันหลังไปดูสิ
หันหลังไปดูอะไรล่ะ
หลังไปดู
ทำไมมันสูงใช่ไหมเราอย่ามองมันสิคะลูก ใช่ไหมพี่เกตเตอร์ อย่ามองสิมองแล้วมันเสียวนะ
โอ้โหเสียวเลย
ฮะ
แม่
อะไรนะ
โคตรเสียวเลยอ่ะ
เขาเสียวเลย
แม่ครับมองเลยถึงตรงนั้นหลังคา
ใช่ใช่อันนี้ระเบียง อากาศดีนะ
ครับถ้าเกิดแม่จะให้พักหนูพัก
ครับผม
แม่
ครับผม
ตูดสั่นเลย
อะไรนะ
ตูดสั่นเลย
เฮ้ยตูดปะ
โอ้ยใหญ่ใหญ่มาก
สวย สวยสวยทุกหลัง ฮะ เขาทำสวยมากเนาะใช่ ทำสวยดีไซน์ออกแบบอะไรอะ นี่โอ้ยห้องน้ำ ห้องน้ำสวยทุกห้องเลยอ่ะ อันนี้ห้องนอน3x3 เห็นไหมคะ นี่
แม่พลาสติกเหรอนี่อะไรอ่ะ
วอลเปเปอร์เนี้ย
อะไรนี่อะไรอ่ะ
อย่าไป
พลาสติกเหรอ
นี่เราไปดูห้องนู้นกันดีกว่า ห้องนี้อ่ะห้องนี้ใหญ่หน่อยห้องนี้ไม่ใช่ 3x3
นี่มันติดกระดาษหน่อยเลย
อันนี้น่าจะ
ติดกระดาษในวอลเปเปอร์
อันนี้วอลเปเปอร์อันนี้น่าจะ3x4ป่ะห้อง
โอ้แต่ร้อนเนาะ
ดูหลังนี้อีกหลังนึงดีกว่าไหนๆก็มาแล้ว อันนี้เหมาะกับการเป็นรีสอร์ท นี่มีโต๊ะให้นั่งหนึ่งตัว นี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับ one bed อย่างนี้เลย ชุดนี้ ห้องนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วมีห้องน้ำ
อันห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้โหห้อง
เล็ก
น้ำจะบอกว่าสวยทุกห้องเลยอ่ะ
มากแต่เล็กมากแต่เล็กมาก
เออ อันนี้เล็กกระทันรัน แต่ก็
เดี๋ยว
สวยนะ ครับผม
ไม่มีที่อาบน้ำเลยอ๋อ
มีห้องเทียบนะอยู่ตรงนี้ให้ลูก โครงบ้านก่อนที่จะเป็นบ้านสวยๆนะคะ ก็จะเป็นโครงเหล็กทั้งหลังอย่างนี้เลยนี่ ก็จะพาไปดูอีกหลังหนึ่งนี่ระเบียงโจรขโมย ของคุณเบียร์ ได้ไม่เห็นของจริงวันนี้
ใช่เหรอ
ระเบียงไง ระเบียงให้นี่ ระเบียงอะไรนะระเบียงโจรขึ้นบ้านอะไรสักอย่างหนึ่ง something อาปาเข้าไปดูข้างในดีกว่า
ส่วนห้องตรงนี้แหละ
เออ นี่ถอดข้างในของนี้ก็ได้
ทำไมเล่า
นี่ นี่
ป้ารู้สึกว่ามันจะสะอาดแล้วมันเป็นได้
เออสีอย่างนี้ก็ดีนะเรียบๆสีอย่างนี้
เออ
นี
ได้ด้วย
่ฟึบอันนี้อะไรหุ้ยอันนี้มีเตียงด้วย
โอ้มีลายแกะด้วย
ฮะ
มีลายแกะด้วย
เออ นี่ก็มีห้องนอน อ๋อเขาเอาห้องนอนมาเอาเตียงมาใส่ให้ดู ให้รู้ว่าเออ ถ้ามีเตียงแล้ว ห้องแอเรียก็จะอยู่ประมาณนี้
ก็จะสั้นก็จะกลายเป็น
โอ้ติดแอร์แล้วด้วยหลังนี้
เล็กไปเลย
ฮะ ห้องน้ำสวยทุกห้องเลย อยากได้ใช่ไหมล่ะ โอ้ยห้องนี้ก็สวย อาบน้ำท่ามกลางดอกไม้ สวยเนาะ โอเคปิดก่อน อันนี้เป็นประตูหลังบ้าน เปิดออกไปชวบ ชวบชวบปิดประตูก่อนนะครับเห็นไหมลูก
มีระเบียงสวยมีระเบียงอีกแล้ว
โอ้ยระเบียงไม่เอาเราขึ้นไปแล้วขาสั่นเนาะ
ไม่จะขึ้นไปอีก
นี่
ไม่จะขึ้นไปอีก
ขึ้นไปทำอะไรล่ะคะลูก
มันมีระเบียง
ขึ้นไปเดี๋ยวไม่มีใครรอแล้วเขากลับกันหมดแล้ว นี่ กระเบื้องสวยงาม
กระเบื้องคืออะไรอ่ะ
กระเบื้องก็กระเบื้องปูพื้นเนี่ยลูก เนี่ย กระเบื้องปูพื้นเนี่ย โอ้ยระเบียง น่านั่งมากเลยอ่ะ น่านั่งไหม
โอ้
ระเบียงน่านั่ง
โอ้น่ากลัว แม่ขึ้นไม่ข้างบน
อะไร
ขึ้นไปข้างบน
อ่ะไปไปไป แม่พาขึ้น
มันไม่ชันนะแต่มันจะน่ากลัว
มันไม่ชันใช่ไหม
มันไม่ชันแต่มันเตี้ยมาก
ก็ดีแล้วไงลูกเวลาเดินเราจะได้ปลอดภัยไง
น่ากลัว
เฮ้ย อันนี้เป็นระเบียงเล็กๆ ระเบียงน้อยๆ
แต่ โอ้บ้านของ
โอ้
ยาฮู
ฮะ
นั่งเนี้ยมันไม่เสียวนะนั่งดูข้างนี้หน่อย โอ้พระเจ้า
เป็นไง โอ้พระเจ้า มันเป็นยังไง
แม่ก็ลองดูดิ
มันก็เสียวนิดหน่อย
เฮ้ย ไม่อ่ะมันเสียวมากๆเสียวมากๆอ่ะ
ฮะ เสียวมากๆเลยเหรอ
มันตอนนี้กำลังตกลงไปอ่ะ
เออ
ต้องมองไปเหมือนเราตกลงไปแล้วอ่ะ
อืม
แม่ครับ
ครับผม
เรามีที่วางของอีกอย่างหนึ่ง
เออ ปะ ลงไปดูข้างล่างก่อนปะ
ลงไป
เปิดประตูเข้ามา ก็จะเจอ ซิงค์ล้างจานนะคะ ใหญ่หนึ่งห้อง
มันเจ็ดลื่นได้ด้วย
ฮะก็มีตู้นะน่าจะเป็นตู้กระจกตู้ใส่เสื้อผ้า
พี่เอ๊ทำอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ แม่
ครับผม
ดูนี่นะ
อ้าวไปเล่นของ ตะเบียอีก
แล้วค่ะ
เดี๋ยวบ้านตะเบียโอ้แต่บ้านตะเบียแข็งแรง
ทำไมอ่ะ
รับประกันได้
แล้วถ้ามีอุกกาบาตล่ะครับอ่ะ
เอาจริงๆ อะไรก็ไม่ใช่ละไหมลูกปะสำหรับนั่งก็ขึ้นไปนั่งดูซินั่งได้เปล่า เดี๋ยวพี่เกิ้ลจะทดสอบความแข็งแรง เอาขึ้นได้ไหม ลองนั่งดูดิ เป็นไงโอเคป่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ หนูยืน เดี๋ยวขึ้นไม่ได้พี่เกิ้ล ฮัลโหลเมื่อกี้ไปเจอคุณเบียร์มานะคะก็ไปสวัสดีสวัสดไม้ก็เรียบร้อยแล้วเราก็ขอตัวลากลับก่อนก็คลิปนี้ลากันแค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย